สวัสดีครับ ผมวรดมศิริสุขกับรายการ IPM Entertain นะครับและวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับที่เราได้มาร่วมทำบุญตักบาตรกันที่วัดบางเพ็งใต้และก็วัดบำเพ็ญเหนือนะครับเนื่องในวันมาฆบูชา และก็พุทธศาสนิกชนทุกท่านก็นะครับก็ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรทางน้ำกันนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยครับ
เนื่องในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 เป็นวันมาฆบูชา ทางวัดบำเพ็ญเหนือได้จัดกิจกรรม ให้ชาวพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันสำคัญทางศาสนาพุทธทั้งนี้ ภายในงานยังมีนักแสดงและนางงาม อาทิเช่น คุณนุกนันทิดา พวงเกษม มิสแกรนด์ลพบุรี 2019 และคุณหนูสิศิริรัตน์เลืองศรี มิสไทยแลนด์เวิลด์ปี 2553 พร้อมด้วยคุณปอนธนันชัชวาน และนาววันวนัส มิสทัวริซึมประจำจังหวัดนครนายก และเหล่าเด็กๆ สมาคมเยาวชนจิตอาสาพัฒนา
ครับ สวัสดีครับผมดรวรดมศิริสุขนะครับชายแฮกนะครับความรู้สึกที่ได้มาทำบุญตักบาตรเนื่องในวันมาฆบูชาครั้งนี้ก็ปลื้มปิติมากๆนะครับแล้วก็ขออนุโมทนาบุญนี้ให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูศรีศิระเรืองศรีมิสแกรนด์เวิลด์2010 ค่ะ ก็ในฐานะทูตมาฆบูชานะคะ ก็อยากให้ประชาชนนะคะ ชาวพุทธทุกๆท่านนะคะ เจริญจิต เจริญบุญ เจริญภาวนานะคะ เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพื่อให้เราเนี่ยชาวพุทธนะคะ เจริญพระพุทธศาสนาให้เจริญยั่งยืนต่อไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นุกณธิดาพวงเกษม มิสแกรนด์ลพบุรี 2019 นะคะ วันนี้ก็รู้สึกปิติมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มาทำบุญในวันมาฆบูชานะคะสำหรับคืนนี้นะคะ ก็อยากจะชวนพี่ ๆ ประชาชนทุกๆท่านนะคะ ไปเวียนเทียนกันได้ทุก ๆ วัดเลยนะคะ เพื่อเป็นการทำนุบำรุงศาสนาให้คงอยู่คู่เมืองไทยสืบไปค่ะ
ครับ ครับผมธนทัชวานนะครับปอนนะครับก็ เอาบุญมาฝากทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเรานะครับในฐานะคนในวงการบันเทิงและก็วงการนางงามนะครับ วันนี้เราก็ถือว่าทำตัวเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีครับ วันนี้ได้มาร่วมบุญที่วัดบำเพ็ญเหนือนะครับ โดยท่านเจ้าคณะเขตมีนบุรีครับท่านพระครูอุดมจารุวรรณด็อกเตอร์นะครับ วันนี้ท่านได้จัดการตักบาตรทางเรือครับเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมครับนะครับ ก็มาอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ
สวัสดีค่ะ นาวนะคะ Miss Tourism World ประจำจังหวัดนครนายกค่ะ ทูตการท่องเที่ยวนครนายกนะคะ วันนี้นาวและน้องๆนะคะ ก็จะมาตักบาตรค่ะทำบุญวันมาฆบูชาค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะน้อง
ก็รู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยค่ะที่ได้ทำบุญนะคะ แล้วก็มากับพี่ๆน้องๆนะคะ จากสมาคมเยาวชนจิตอาสาพัฒนาค่ะ
ๆค่ะ ค่ะ น้องล่ะคะ
ก็รู้สึกมีความสุขครับที่ว่าเราได้มาทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางพุทธศาสนานี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขออนุโมทนาบุญในการทำบุญตักบาตรเช้าครั้งนี้ด้วยนะครับ ถือว่าอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันไปเลยทีเดียว แต่น่าเสียดายมากๆนะครับ เวลารายการ IPM Entertain ของเราก็หมดเวลาลงแล้ว ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ผมชัยแฮกและทีมงานจะนำเรื่องราวดีๆมานำเสนอคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ